สวัสดีครับแล้วก็พบกันในรอบเที่ยงนะครับ กับผมดุลดีวอลนะครับ ก็ในร้านกิจกรรมของดีวอลที่ร้าน CHUMPHOL LOHAKIT นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำนะครับ เป็นสว่าน ไร้สายในแบรนด์ของ STANLEY นะครับ ที่ ครบเซตนะครับ ก็คือจะมีแบต มีแท่นชาร์จนะครับ ตัวเครื่อง แล้วก็ที่สำคัญจะมีชุดดอกให้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นชุดดอก ที่แถมมาอยู่ในชุดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าช่างท่านใดนะครับ หรือว่าลูกค้า อยากได้ใช้งานนะครับ ลูกค้าบ้านก็ใช้ได้นะครับ เพราะตัวนี้มันให้อุปกรณ์มาครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดอกเจาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนนะครับ หรือว่าจะเป็น ดอกไขควงนะครับ อันนี้ก็มีมาให้หลายรุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ น่าใช้สำหรับลูกค้าที่มองหาชุดสว่านที่มันครบเซตเนาะ มีทั้งแบต มีทั้ง ชุดดอกให้ด้วยนะครับ เพราะเป็นบางรุ่นเนี่ย มันจะไม่ได้แถมอุปกรณ์พวกดอกมาให้เนาะเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มอีก มันก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกครับ ตัวนี้คือรวมมาให้เลย แล้วก็ราคานะครับ ถือว่าราคาไม่แพงด้วยสำหรับในแบรนด์สแตนเล่นะ แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาถึง 2 ลูกนะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 20 โวลต์นะครับ ขนาด 2 แอมป์นะครับ จะเป็น 2 ก้อนเลยมาให้ในเซ็ตนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จ 1 ตัวครับ ตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเจาะไม้นะครับ เจาะเหล็ก หรือว่าเป็นงานขันสกรู หรือว่าเป็นงานเจาะปูน ตัวนี้ถือว่าครบครันนะครับ มี 1 ตัวนี่สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับ ในบ้านก็สามารถใช้ได้เพราะมันเจาะปูนได้นะไม้ปูนเหล็ก หรือว่าเป็นงานขันสกรูงานประกอบต่างๆ เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เลย ควบคุมการทำงานได้สบายนะครับ หรือว่าถ้าเป็นช่างเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นขนาด 20 โวลต์ ตัว 20 โวลต์เนี่ยมันก็ให้กำลังที่สูงอยู่แล้วนะครับเผื่อช่างท่านใดนะครับ เอาไปใช้งานที่มันต้องการแรงบิดที่สูงนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถใช้งานแบบเฮฟวี่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับในเซ็ตมีแบต2ลูก มีแท่นชาร์จ มีชุดดอกเนาะ แล้วก็สเปคการใช้งานเนี่ยครับ ก็จะเป็นเจาะไม้เจาะปูนเจาะเหล็กนะครับ แล้วก็ตัว speed เนี่ย จะมีปรับเกียร์นะครับ อยู่ที่ 2 เกียร์ ตัว ไร้สายก็ส่วนใหญ่จะอยู่ด้านบนนะครับ ของแบรนด์สแตนเล่ นะครับ ตรงนี้จะมี 2 เกียร์นะครับ เกียร์1นะครับ รอบจะอยู่ที่ 500 รอบนะครับ ต่อนาทีเนาะ แล้วก็เกียร์2เนี่ยจะอยู่ที่ 1,500 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ ถือว่ารอบ ให้กำลังที่ดีเลยนะครับ 1,500 รอบนะในระ speed เกียร์2เนี่ยก็ เป็นมาตรฐานทั่วไปของงานไร้สายเลยนะครับ แล้วก็หัวจับตัวนี้จะให้มาที่มีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ก็คือสูงสุดเลยจะอยู่ที่ 13มิลลิเมตรนะครับ จับ เล็กสุดจะอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ อันนี้ก็เป็น หัวจับที่มีขนาดใหญ่นะครับ สามารถจับชิ้นงานดอกเจาะได้เบอร์ขนาดใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ปูนเหล็กนะครับ สามารถจับได้ ดอกที่ใช้กับมันนะครับ ในชุดก็มีให้มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นดอกเจาะไม้เจาะปูนเจาะเหล็ก หรือว่าถ้าลูกค้า อยากได้เบอร์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้ได้เพราะเป็นดอกที่เป็นดอกทั่วไปในท้องตลาด ที่มีขายในท้องตลาดเลยนะครับ เป็นดอกที่เป็นก้านกลมเนาะก้านกลมก็จะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะหาซื้อกันได้ ง่ายๆสำหรับดอกเจาะทั่วไปนะครับ อันนี้ แล้วก็โหมดการใช้งานอย่างอื่นนะครับ ก็จะมีโหมดปรับ torque นะครับ ตัวนี้จะปรับ torque ความละเอียดอยู่ที่ สูงสุดจะอยู่ที่ 21 ระดับเนาะก็อยู่ที่ลูกค้าใช้งานนะครับ ก็โหมดปรับ torque เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับงานขันสกรูนะครับ งานขันสกรูงานขันประกอบต่างๆเนาะก็ปรับตามตัวเลขเลขน้อยนะครับ แรงบิด torque มันก็จะน้อยนะครับเลข เยอะ แรงบิดมันก็จะเยอะตามนะครับนี่ก็ มีความละเอียดสามารถปรับได้นะครับ บางทีลูกค้าใช้งาน อยากได้ torque ที่มันน้อย อันนี้มันก็มีความละเอียดเยอะนะครับ มันก็จะสามารถใช้ได้ นะครับ คือบางชิ้นงานเนี่ย เราต้องการความละเอียดนะตัวนี้มันก็สามารถปรับได้นะครับ แล้วก็โหมดอีกโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดเจาะนะครับสำหรับงานเจาะเหล็กเจาะไม้ อันนี้จะเป็น torque สูงสุดของตัวเครื่องเลย torque สูงสุดของตัวนี้จะอยู่ที่ 50 นิวตันนะครับ 50 นิวตันสำหรับงานเจาะผมก็ว่าให้กำลังมาที่สูงเลยนะครับสำหรับ 50 นิวตันนะครับ ก็สามารถ เจาะงานใหญ่ ๆ ได้สบายๆครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ จะเป็นโหมดกระแทกนะครับ อันนี้ก็จะมีโหมดเจาะปูนมาให้ โหมดกระแทกก็จะเป็นงานเจาะปูนนะครับ เวลาลูกค้าอยากใช้งานฝังพุกนะครับ แขวนอุปกรณ์ในบ้านนะครับ หรือว่าช่างเนี่ย เราต้องเจาะนะครับ ผนังนะติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็จะมีโหมด กระแทกมาให้ด้วยนะครับเผื่อลูกค้าหรือว่าช่างท่านใด เป็นงานที่ต้องงานมีงานฝังพุกเนาะอันนี้ก็สามารถมีระบบรองรับนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ LED จะมี LED 1 ดวงจะอยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแสงสว่างช่วยได้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยก็ จะมีแสงสว่าง ช่วยมาในระดับหนึ่งนะครับ เวลาเราใช้งานกลางคืน หรือในพื้นที่ที่มันมีแสงน้อย อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งครับ แล้วก็แบตของ DeWalt แบตของ Stanley นะครับ มันจะเป็นรุ่น Flex Max นะครับ ก็สามารถใช้กับแบตเตอรี่ของแบรนด์ Stanley ได้ทุกตัวนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เป็นรุ่นนี้นะครับ สามารถใช้ร่วมกับเครื่องมือของแบรนด์ Stanley ได้นะครับ ถ้าเป็นแบรนด์ของ Stanley ที่เป็นแบตเตอรี่ใช้รุ่นนี้เนี่ยสามารถเอาไปเสียบใช้กับรุ่นอื่นได้นะครับ บางทีลูกค้า มีแบตสแตนเล่อยู่แล้วอยากได้ อุปกรณ์ที่มันเป็นเครื่องมือที่มันเป็นตัวเปล่านะครับ ตัวแบตมันก็สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ถ้าลูกค้า อยากได้อุปกรณ์เพิ่มเติม สมมุติซื้อชุดนี้ไป 1 ชุดนะครับ เรามีแบตแท่นชาร์จอยู่แล้วเนี่ย เราไปมองหาเครื่องมือของสแตนเล่ตัวอื่นที่เป็นงานไร้สายนะครับ ที่เป็น รุ่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถเอาแบตมาใช้กับมันได้นะครับ ราคาเวลาเราหาเลือกซื้อนะครับ เป็นตัวเปล่ามันก็จะถูกกว่าที่เรารวมเป็นเซ็ตนะครับอันนี้ก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า มันก็จะประหยัด ตัวลูกค้าไปด้วย หรือว่าช่างครับ ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้นะครับ เราจะมาดูรอบอันนี้จะเป็นเกียร์1เนาะรอบอยู่ที่500นะครับ แล้วก็เกียร์2รอบจะอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับ ก็ถือว่ารอบจัดพอสมควรนะครับสำหรับงานเจาะหรือว่าเป็นงาน ขันสกรูนะครับ ก็ถือว่ารอบจัดใช้ได้นะครับ แล้วก็ผมจะมาแกะกล่องที่ผมบอกไปมันจะมีชุดดอกให้นะครับ <coughs> ชุดดอกมันจะมีให้แบบครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเจาะ หรือว่าดอกสันสกรูนะครับ อันนี้ก็จะมีให้ครบ นี่มันจะมาให้แบบนี้เนาะ ดอกเจาะก็จะเป็นดอกเจาะเหล็ก อันนี้มาให้แล้วนะครับ เจาะปูนนะครับ เจาะไม้อันนี้มาให้ครบเลยสำหรับงานดอกเจาะ ใหญ่สุดอันนี้น่าจะอยู่ประมาณ7มิล6ถึง7มิลนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ใหญ่กว่านี้มันก็สามารถซื้อหา เอามาใช้ได้นะครับ เพราะตัวเครื่องเนี่ยมันจะรองรับถึงขนาด13มิลนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ชุดดอกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีมาให้ด้วย ตั้งแต่หัวสั้นหรือว่าหัวยาวนะครับ อันนี้จะเป็น หัวสั้นเนาะ อันนี้ก็จะมี อุปกรณ์ก้านต่อมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวยาวขึ้นมาแล้วก็เป็นตัวยาวสุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ชุดบล็อกนะครับ บางเถื่อทีลูกค้าเราใช้ขันสกรูที่ น็อตเป็นหกเหลี่ยมเป็นลูกบล็อกต้องใช้ลูกบล็อกขันอันนี้ก็จะมีมาให้นะครับ อันนี้หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ใช้งานสว่านนะครับ ก็มีชุดไขควงโดยที่เราขันมือก็ได้นะครับเผื่อลูกค้าอยากไปขัน เล็กๆน้อยๆนะครับโดยไม่ต้องใช้สว่านเนี่ยก็สามารถใช้กับ หัวชุดไขควงตัวนี้ได้นะครับตัวนี้ ชุดบล็อกก็มีตั้งแต่ตัวนี้ยันถึงแบบนี้เลยครับชุดบล็อกก็มีให้หลายตัวเลยหลายรุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็น สินค้าที่อยากจะมาแนะนำกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาชุดสว่านที่มันเป็นเซ็ตเนาะ แบบครบๆนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับอยากจะให้ลูกค้า แนะนำนะครับ เผื่อไว้ใช้งานกันแล้วก็ราคามันจะไม่สูงด้วยราคามา 4,000 กว่าบาทเนาะชุดเนี้ยราคา 4,000 กว่าบาทเองนะครับสำหรับครบเซตแบบนี้ก็ถือว่าราคาน่าใช้เลยนะครับ บางรุ่นเนี่ยลูกค้าซื้อไปเนี่ยมันจะไม่ให้ครบเซตแบบนี้ราคาก็ 3-4 พันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้นะครับสำหรับงานสว่านไร้สายของแบรนด์สแตนเล่เนาะ ก็เครื่องมือสแตนเล่ของที่ร้านเนี่ยก็มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นงานไร้สายหรือว่างานมีสายนะครับ หรือเป็นงานพวกงาน heavy งานสกัดเราก็มีนะครับหรือว่าเป็นงานพวกงานไม้นะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ เข้ามาดูที่หน้าร้านได้นะครับสำหรับแบรนด์สแตนเล่นะครับ เข้ามามันจะมีช็อปสแตนเล่อยู่ซ้ายมือนะครับถ้าเข้ามาจากหน้าร้านของทาง CHUMPHOL นะครับ มันจะอยู่ซ้ายมือเข้ามาดูกันได้มันจะอยู่รวมกับ บูธของ d w a l นะครับก็คือจะเป็นบริษัทเดียวกันนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับมีเครื่องมือหลากหลายเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยสแตนเล่นะครับมันจะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับก็คือ มีเสื้อแถมให้นะครับลูกค้าซื้อ เครื่องมือของแบรนด์สแตนเล่เนาะมันจะมีโปรโมชั่นก็คือซื้อครบ 4,000 บาทนะครับจะมีเสื้อแถมนะครับเป็นโปรนี้ ซื้อครบ 4,000 บาทจะได้เสื้อแขนยาวของสแตนเล่1ตัวนะครับ ซื้อเยอะก็ได้เยอะของแถมก็ตาม step เลยนะครับซื้อทุก 4,000 บาทก็จะได้เสื้อแขนยาวของแบรนด์สแตนเล่1ตัวนะครับ รวมทั้งหมดนะครับในแบรนด์สแตนเล่ก็สามารถร่วมรายการได้นะครับตัวนี้ แล้วก็มีสินค้าที่โปรโมชั่นนะครับสำหรับแบรนด์สแตนเล่ ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับ ราคาพิเศษนะครับอันนี้ก็จะมี รายการที่ร่วมรายการแล้วก็รับของแถมได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโปรดีๆที่สแตนเล่เอาเข้ามา ครับนำเสนอเข้ามานะครับ ลูกค้าประจำของสแตนเล่ที่ใช้เครื่องมืออยู่ก็ อย่าลืมพลาดโปรนี้นะ เสื้อก็สวยนะครับ ตัวนี้เสื้อสวยเป็นแขนยาวด้วยเพื่อบางทีเราเอาไปใช้งานเนี่ยครับทำงานตอนกลางวันนะครับ มาเป็นเสื้อแขนยาวมันก็ กันความร้อนได้นะครับบางทีกันฝุ่นกันความร้อนได้นะครับ เป็นเสื้อแขนยาวเนาะ อันนี้นะครับ หรือว่าถ้าลูกค้ามีโปร ของ d w a l ด้วยเผื่อลูกค้ามองหาสว่านของ d w a l หรืออุปกรณ์ของ d w a l ด้วย d w a l ก็มีโปรนะครับ ที่ร่วมอยู่ในแบรนด์กับสแตนเล่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีโปรซื้อครบรับฟรีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรของแบรนด์ d w a l นะครับนี่อันนี้จะเป็นโปรของแบรนด์ d w a l นะครับ อันนี้ ซื้อครบรับฟรีนะครับ ซื้อตาม step ตามยอดนะครับ อันนี้ก็สามารถรับของแถมที่หน้าร้านได้เลยนะครับ แล้วก็จะเริ่มต้นที่ 3,000 บาทเนาะ ก็จะได้ถุงมือเป็นถุงมือกันบาดนะครับ อันนี้ก็เป็นของ d w a l นะครับ แล้วก็ 4,500 นะครับ จะได้เป็น ชุดกล่องไขควงนะครับ ไขควงก็สามารถเอาไปใช้กับ สว่านทั่วไปได้ไม่ว่าจะเป็นสว่านแบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นสว่าน Impact อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่เลยนะครับ 6,000 บาทนะครับ ก็จะเป็น ระดับน้ำแม่เหล็กขนาด 4 นิ้วนะครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ d w a l เลยนะครับ ที่แถม อันนี้จะเป็นแม่เหล็กเผื่อเราลูกค้าไปใช้งานที่เป็น โครงสร้างหรือ body ที่มันเป็นเหล็ก อันนี้ก็สามารถยึดติดได้เลยนะครับ ไม่ใช่เราจะวัดระดับนะครับ แล้วก็ step หนึ่ง9,000นะครับ ก็จะได้ระดับน้ำเหมือนกัน แต่จะมีขนาดใหญ่กว่าครับ เป็นขนาด 6 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะมี 2 ลูกน้ำเนาะทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ แต่ถ้าเป็น4 นิ้วเนี่ยจะมีลูกน้ำอันเดียวนะครับ อันนี้ก็จะได้ขนาดใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ step สุดท้ายจะอยู่ที่12,000นะครับ จะได้มีดพับ แบบ heavy เลยนะครับ เป็นมีดพับแบบกรีดนะครับ เป็นใบแบบ ใบ สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้มีดพับแบบงาน heavy ก็ สามารถดูของแบรนด์ d w a l ได้ แล้วก็มีจำหน่ายด้วยเหมือนกันครับ แต่อันนี้เราจะมาซื้อครบเอาแล้วเอามาแถมให้นะครับ ก็ตามยอดซื้อเหมือนกัน ถ้าลูกค้าซื้อเยอะก็จะได้ของแถมไปเยอะนะครับ ก็ตาม step นี้เนาะ ซื้อเยอะเท่าไหร่เราก็แถมไปเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อบิลนะครับ อันนี้ก็ซื้อเท่าไหร่เราแถมแบบไม่อั้นเลยนะครับ ให้ลูกค้าเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาซื้อสินค้ากันนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับแบรนด์สแตนเล่นะก็เป็นเครื่องมือที่ ใช้งานช่างได้นะครับ ใช้งาน DIY ได้นะเป็นงาน ควบคุมสำหรับงานทั่วไปได้เลยสำหรับแบรนด์สแตนเล่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของแบรนด์สแตนเล่ก็คือประกันครับ ประกันมากสุดถึง 2 ปีนะครับ ตัวนี้ เวลาเราซื้อไปเนี่ยประกัน 2 ปีมันก็คุ้มค่านะครับ เพราะบางทีเราซื้อไปมีปัญหาเนี่ยปีกว่าๆครับบางแบรนด์มันจะประกัน 6 เดือนนะครับ หรือว่าบางแบรนด์ก็จะ1 ปีนะครับ ก็แล้วแต่ และแบรนด์ที่เขาทำมา แต่ของสแตนเล่เนี่ยให้มากสุดถึง 2 ปีเลยนะครับ 2 ปีก็คุ้มค่าบางทีเราซื้อไปแล้วใช้งานปีกว่าแล้วเครื่องมีปัญหาเนี่ย เราสามารถส่งเคลมนะครับ แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายในระยะเวลาประกันนะครับ ประกันตัวเครื่อง 2 ปี ประกันแบตด้วยนะครับ แบตจะประกัน 1 ปีนะครับ ก็ถ้าแบตมีปัญหาก็สามารถเคลมได้ในระยะประกัน 1 ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนดีของงานไร้สายของแบรนด์สแตนเล่นะครับ ถ้าลูกค้ามองหา ราคาไม่แรงนะครับสำหรับงานไร้สายของสแตนเล่ ก็ใช้งานได้ดีนะครับ ถ้ามองหางานไร้สายหรืองานมีสาย ก็ สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้ ทั้งมีสายและไร้สายมันจะประกัน 2 ปีเท่ากันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของแบรนด์สแตนเล่เลยนะครับ ประกันสูงลูกค้าซื้อไปใช้งานก็จะได้เปรียบเนาะ เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเวลาเรา บำรุงรักษาเครื่องมีปัญหานะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับแบรนด์สแตนเล่นะครับที่ร้านชุมพลโลหะกิจนะครับ ชุมพลก็หาง่ายนะครับ เดินทางเข้ามานะครับเราอยู่รามอินทรากม.4นะครับ ติดกับ ศูนย์โตโยต้านะครับของรามอินทรากม.4นะครับ ก็ อยู่ติดถนนเลยนะครับ เราเข้ามามีลานจอดรถนะครับ เข้ามามีลานจอดรถทั้งใต้ตึกและก็หน้าตึกนะครับได้ ประมาณ 30 คันเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเข้ามาก็ไม่ต้องห่วงเรื่องลานจอดรถจะมีหรือเปล่าเนาะ สามารถเข้ามาดูได้นะครับ สินค้ามีมากมายเลยนะของท่าหน้าร้านชุมพลไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือหนักเครื่องมือเบานะครับ หรือว่าเป็นงานเช่านะครับ เครื่องมือต่างๆนะครับ เราก็มีเหมือนกันนะครับ งานเช่าเผื่อลูกค้าเอาไปใช้งานแค่วัน2วันนะครับ3วันนะครับ ก็เข้ามาดูได้ เรามีงานเช่าให้ลูกค้าเช่าเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือเล็กๆยันเครื่องมือใหญ่ๆเลย งานเช่าเราก็มีหลากหลายนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ ร้านชุมพลนะครับ โลหะกิจรามอินทรากม.4นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอลงไลฟ์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ สินค้าดีๆ และโปรโมชั่นดีๆกันใหม่นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับ แล้วก็สอบถามสินค้ากันเข้ามานะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบไลฟ์กันก่อนนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ